นักเรียนก็มีธรรมชาติการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งครูเองก็เหมือนกัน แต่เหมือนในระบบการศึกษาเรามันยังมี pattern ไม่กี่แบบซึ่งแบบที่เขามีให้มันอาจจะไม่เหมาะกับธรรมชาติของเรา ครูสัญญา มัคคลินครับครูสอยอฮะผมกำลังจะลาออกจากระบบครับ เพราะในระบบ มันกำลังทำร้าย จิตวิญญาณของความเป็นครูของผมครับ จะครบสิบห้าปีครับ สิ่งที่ทุกข์ในระบบอะเนาะเต็มไปด้วยกรอบเต็มไปด้วยโครงสร้างที่มันไม่ได้สร้างพื้นที่ให้ครูได้งอกงามในแบบที่ครูเป็นเต็มไปด้วยคำสั่งการระเบียบข้อกฎหมายที่ทำให้ครูต้องอยู่ในร่องรอยหรือเส้นทางที่เขาเชื่อว่าเนี่ยคือครูที่ดีในแบบที่ อาจจะเป็นรัฐต้องการคนข้างบนต้องการอะไรเงี้ย การไปโรงเรียนของเรามันไม่สนุกที่เราจะไม่ได้ create สร้างสรรค์ในกรอบทิศทางใหม่ๆอะไรพวกนี้ครับความเป็นครูของเรามันมีแค่นี้เหรอทักษะวิชาที่เรามีทำไมมันทำงานน้อยจังเลยอะไรเงี้ยฮะเอ๊ะหรือเราจะเปลี่ยนพื้นที่สนามเราใหม่ไหม ความเป็นครูล่าสุด <laughs> นิยามตัวเองว่าเป็นครูนักพัฒนาครับพอเราให้ความหมายของคำนี้เนาะวิธีการมันเปลี่ยนเลยนะเราไม่ได้ทำหน้าที่สอนแต่เรากำลังจะสร้างประสบการณ์ให้ผู้เรียนเราได้เรียนรู้แล้วก็เห็นตัวเองหรือพัฒนาตัวเราควบคู่ไปด้วย
เราเข้าห้องสมุดเนี่ย เรียงกันแบบเต็มผมเรียกว่าสามชื่อนะครับสองชื่อนี้ต้องจ่ายตังค์นะ
ครูถ้าจะเป็นแบบเดิมมันมันทำไม่ได้แล้วชุดคิดของครูแบบเก่าความเชื่อแบบเก่าเนี่ยมันอาจจะ work ในยุคโน้นเนาะแต่เราดูแล้วเราไม่โอเคถ้าเกิดเราจะต้องเจอครูแบบที่ใช้อำนาจอยู่ตลอด <laughs> ครู ไม่มีพื้นที่ให้นักเรียนได้ส่งเสียงเราชอบครูที่มองตัวเองว่าเขาคือเพื่อน เป็นคนที่สามารถเป็นเพื่อนร่วมเรียนรู้ด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องถึงวาระคนในกระทรวงเนี่ยจะต้องฟังเสียงครูรุ่นใหม่จริงๆว่าเหตุที่เขาอยากลาออกเนี่ยถ้าเกิดได้ฟังเสียงครูจริงๆอ่ะเขาจะรู้เลยว่าปัญหามันคืออะไรชุดความเชื่อหลายเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังหรือเป็นไปตามที่เขาอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงอะไรเงี้ยฮะ จริงๆตั้งใจจะสิ้นเทอมนี้เนาะมีพี่น้องหลายคนก็บอกเฮ้ยใจเย็นเราลองมาดูซิว่าสิ่งที่หลายเรื่องอ่ะที่เราอยากทำอ่ะแต่มันยังไม่ได้ถูกทำเนี่ยลองอีกสักตั้งไหมอะไรเงี้ยนะเราก็เลยโอเคปณีประนอมให้ตัวเองไปอีกสักหนึ่งปี <laughs> ส่วนหลังจากนั้นเราก็มองตัวเองยังทำหน้าที่ความเป็นครูกับทำงานพัฒนาการศึกษากับชุมชนอยู่เหมือนกันเนาะออกไปเปลี่ยนสนามใหม่ก็คือเป็นพื้นที่ของอาจจะเป็นเด็กนอกระบบเป็นคนที่สนใจทิศทางการศึกษาที่อ่ามันไม่ได้หมายความถึงโรงเรียนละ